เปิดมาแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผมในการอัปเดตเกมมีชื่อว่า Shadow Fight 3 นะฮะ กับการ re-project นะครับผม ก็อย่างที่ผมสัญญาไว้กับทุกคนนะว่าถ้าสมมุติมีคนหนึ่งคนน่ะใน live stream นั้นกลับไปดูคลิป Detroit Become Human ผมแม้แต่คลิปเดียวผมจะมา re-project ให้นะฮะ ผมก็ทำตามที่ผมพูดไว้อะนะ โอเคขอตั้งชื่อก่อน ไวเซนโกดไม่เอาไม่เอา อันนี้ชื่ออันนั้น <laughs> ชื่อใน Google Play ผมนะ อันนี้ผมสมัคร ID ใหม่ไปนะแป๊บนึงนะ จะตั้งชื่อชูเรอร์อะ เอ้ย s c h เดี๋ยวแป๊บนึงนะ C สะกดถูกป่าวะเดี๋ยว C แล้วก็ H แล้วก็ error เอ้ย O O ไม่ใช่ O เป็น O อุ้มเรา เออ นี่ O อุ้มเราอยู่นี่ แล้วก็ D แล้วก็ A แล้วก็ error อีกครั้งหนึ่งนี่ได้ปะชื่อชูเรอร์นะฮะ นี่สวยๆ ชื่อโคตรเพราะชูเรอร์ <laughs> แม่ โอเครอโหลดสักครู่ อ้าว มาแล้ว อ๋อ อันนี้ฉากโหลดใช่ไหมโหลดต้นเกม โอเค เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดอะไรนะ มาเปิดมาแล้วนะฮะ ชาร์จท่านนักสู้ยินดีต้อนรับสู่หน่วยรบเงานี่เป็นครั้งแรกที่รีเจียนของเรามีหน่วยรบนี้ ข้าชื่อกิสโมพร้อมที่ต่อสู้กับข้าไหมข้ามาที่นี่เพื่อทดสอบเจ้า อ๋ออันนี้สอนเล่นต้นเกมนะฮะ ถ้าทุกท่านฟังเสียงดีๆมันจะมีเสียงฝนตกนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็น <laughs> สิ่งที่เลือกไม่ได้เอาละทีนี้ข้าจะเอาจริงวะ ก็เป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้นะฮะคือผมตอนที่ผมอ่านอยู่ตอนนี้ฝนมันตกแม่ถ้าจะอัดเวลาอื่นก็ไม่มีเวลาว่างนะฮะคือตอนที่ผมอัดนี้มันตีหนึ่งอะนะผมก็ไม่คาดคิดว่าฝนมันจะตกนะฮะก็เป็นว่าถ้าเสียงฝนมันดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ แหมผมก็ไม่อยากจะบอกนะว่าผมลงทุนมากขนาดที่แบบ <laughs> สมัคร2 ID ไปเล่นใหม่อ่ะเพื่อที่แบบว่าผมกลัวภาพไฟล์ภาพมันเสียเพราะแบบถ้าเสียเดี๋ยวผมจะสลับไปเล่นอีก ID หนึ่งประมาณเนี้ย โอ้ผมลงทุนได้ขนาดนี้ทุกคนต้อง <laughs> ย้อนกลับไปดูซีรีส์ Detroit Become Human ให้ผมละ คือไม่ใช่หรอกที่อยากให้ย้อนกลับไปดูเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมีราคานิดนึงนะฮะคือไม่อยากจะโม้อะว่าผมแบบ <laughs> เก็บตังค์ไปซื้อแม่งน้ำตาจีไหล โอเคมาต่อนะฮะไม่โม้ละ หัวไวไม่เบานี่มาดูกันซิว่าเจ้ามีอะไรที่ใช้ในการต่อสู้ได้บ้างสวมอุปกรณ์ของเจ้า โอเคอันนี้ซาร์ดก็แนะนำซาร์ดใช่ไหมชื่อมันอะซอโซ่อะ <laughs> ไป ใส่มีชุดเกราะกับดาบนะฮะดาบหยาบ เยี่ยมมากกิสโมกำลังรอเจ้าอยู่ใกล้ๆกับด่านใหม่ของเราในป่าไผ่ โอเค อ้าว <laughs> อ๋อมันไม่ให้กดใช่ไหมมันตัดไปให้เลยดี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  โอเคฮะอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยโอเคยกที่1นะครับ ข้าจะทดสอบเจ้าอย่าขยับนะบล็อกการโจมตีของข้าให้ได้วะ โอเคอันนี้มันสอนบล็อกแต่ส่วนตัวนะผมทั้งเกมผมจะไม่ค่อยชอบบล็อกเท่าไหร่อ่ะชอบรับ damage อ่ะร่างกายอยากต้องการการปะทะนะฮะหยอกหยอกหยอกผมพูดเล่นนะ <laughs> โอเคครบ3ครั้งละ ไม่เร็วนี่ทีนี้ลองโจมตีข้าดูโอ้โห แกก็เปิดไม่ให้เราตีไว้ <laughs> Come on man วิดาบแรงอยู่นะเรียบร้อย สามรอบล่วงอุ้ยดาบแรงว่ะ ตอนแรกๆมันก็จะง่ายแบบนี้ฮะพอหลังๆเดี๋ยวผมก็จะหัวร้อนแล้วก็บอกว่าโอ้นี่มันอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยไม่ทัน ยังจับจังหวะไม่ได้ แหมเราอยู่เล่นกับกิสโมหน่อยไหมฮะ ให้เขาตีสักนิดนึง โอ้ยพลาดโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้โอ้เจ็บจังเลยนี่ต้นเท้าสกัดไปเรียบร้อย bye bye กิสโม เอื้อหัวแตก ชีวิตจริงไม่ใส่หมวกนี้ผมว่าไม่รอดนะ <laughs> มีหัวแตกกันบ้างอะ โอเค มาดูของรางวัลกันนะฮะ EXP เยี่ยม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  ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นนักสู้ฝีมือดีให้ได้ไปดูที่ร้านค้าว่าข้าจะบอกว่าทำไมหน่วยรบเงาถึงได้พิเศษนัก อ๋ออันนี้จะสอนซื้อของนะฮะ ใช้แพ็กเกจ booster เพื่อสะสมอุปกรณ์ใหม่หรือก็ไม่ก็อัปเกรดมันก็ได้ถ้าเจ้ามีอยู่แล้วนะ โอเคฮะเปิดแพ็ค อ่ะ <laughs> ผมชอบสับแบบนี้ง่ายๆดี อู้เสื้อใหม่ ก็ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอเคใส่ไปก่อนนะครับ มีอะไรก็ใส่ไปก่อนบ่นไม่ได้หมวกเกราะใบนี้ไม่ใช่หมวกธรรมดาเจ้าจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ความสามารถเงา ว้าว เราเป็นหน่วยรบเดียวของวีเจียนที่มีสิทธิ์ในการใช้ความสามารถเงาเพราะอย่างนี้พวกวีเจียนคนอื่นๆก็เลยไม่ชอบขี้หน้าเราสักเท่าไหร่ ก็ <laughs> อิจฉาคนมีความสามารถงั้นหรือ โอ้โน เป้าหมายของหน่วยรบเงาก็คือการคว้าชัยชนะให้กับวีเจียนเราจะต้องยึด sphere แห่งพลังงานเงาของไดนาตี้มาให้ได้ อ๋ออันนี้ก็เป็น นายท่านมี spy มาด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้ทั้งที่เราสงบศึกกันอยู่เราต้องจับตัวเจ้าวายร้ายนี้ให้ได้ สัญญาสงบศึกสินะ <laughs> อันนี้ผมเคยอ่านอยู่ตอนแรกๆอะที่มันเป็นยังไม่มีซับไทยอะ โอเครอโหลดสักครู่นะฮะเมื่อกี้ก็เช็คเสียง มาละยกที่หนึ่ง หญิงสาวชาวไดเนตี้นะ หญิงสาววินพันธ์ คนนี้น่าจะเป็นจูนนะถ้าผมจำไม่ผิด อะไรอ่ะอ๋ออันนี้สอนใช้เงาฮึโอ้โหบีบคอไม่ได้เห็นนานนะ <laughs> เฮ้ยจุ๊บนี่เรียบร้อยอุ้ยดาบแรงแรง <laughs> เรียบร้อยนะล้มไป อาวุธรุนแรงเหลือเกิน ยกที่สองนะฮะกับหญิงชาวไดนาตี้ <laughs> มันต้องพูดช้าๆผมแบบออกเสียงไม่ชัดอะถ้าพูดไวอะ Come on man เดี๋ยวชาโดโอเคได้อยู่ มา <laughs> เอ้ยทันไหมนะทันไหมนะโอ้ไม่ทันนี่สับฮะได้อยู่ก็พอได้อยู่นะ <laughs> ว้าว ตอนแรกๆมันก็จะง่ายแบบนี้ครับ พอหลังๆเดี๋ยวมันก็โหดขึ้นเอง <laughs> สวยชุดใหม่ ได้โปรดฟังข้า ข้าชื่อจูน แม่ทัพของเราเติ้นหวาวกำลังไปที่ป่าไผ่เพื่อทำลายสัญญาสงบศึก ถึงแม้นางจะโกหก เราก็ควรไปตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน พานางไปกับเราด้วยสิ เมื่อกี้ก็ไปกดรับรางวัลมานะฮะ โอเค Chapter 1 Region ว้าว บทที่1นะฮะ มันอ่านว่าวีหรือวิเนี่ย ไอ้สุนัขรับใช้วีเจียน และเจ้าไอ้คนทรยศ พวกเจ้ามาช้าไป ด่านของเจ้าถูกทหารของข้าเผาหมดแล้ว <laughs> เติ้งหวาวได้พูดไว้นะฮะ ข้าไม่เสียเวลากับพวกขี้แพ้อย่างเจ้าหรอก หน่วยรบของข้าจะจัดการเจ้าเอง อ้าว <laughs> ไม่คุยด้วยใช้กำลังอย่างเดียว โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สรุปเมื่อกี้มันอ่านว่าวิเจียนหรือวีเจียนอ่ะ มันเป็น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัว L ใช่ไหมแต่แบบเมื่อกี้พอผมแบบเปิดซับไทยอ่ะ มันเขียนเป็นสระอีอ่ะ ผมอ่านว่าวิมาตลอดเลยนะเนี่ย มันเขียนว่า เดี๋ยว <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดไปนะ <laughs> เมานิดนึงนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน24แล้ว เดี๋ยวไม่นานผมก็นอน คือตอนอัดกันตอนกลางคืน คือเป็นเวลาที่ผมว่างที่สุดนะฮะ แล้วก็เป็นเวลาที่ผมเบลอร์ที่สุดนะครับผม เฮ้ยทำไมวันนี้กูเล่นโหดจังวะ อีเขิน อวยตัวเองก็เป็น โอ้ตาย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  <laughs> ยกที่2นะครับผม ทหารของไดนาตี้ Come on man do it โอเค ไอ้กระบองอันเนี้ย ไอ้ที่ตัวเนี้ยมันใช้อ่ะ ผมก็ชอบ Shadow มันเลยนะ แต่แบบยังไงอ่ะ ถ้าตีแบบปกติอ่ะ ผมโคตรเกลียดเลย Shadow มันนะผมจำไม่ผิดมันแบบหมุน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 น่ะ เดี๋ยวผมรอให้มันใช้ก่อน อ้าว ไม่ทันละ ผมอยากเห็นตอน Shadow มันหมุนหมุนหมุนน่ะ แบบโคตรเท่อ่ะ แหม โอเคได้อยู่คือจะอุ้ย ไวไป ไม่ทัน ดูซีด้านล่างทำไมได้ อ้าว ไม่ทันฮะ ช่างมันเถอะ <laughs> ปล่อยไปฮะ Shadow รอบนี้พลาดจริง อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ damage รุนแรงว่ะเฮ้ย อีกรอบนึง bye bye เจ้าไม่รอดแล้ว ลาก่อย แหม ถ้าเสียงฝนมันได้ยินดังก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แหม แต่ถ้ามันไม่ดังมากผมก็จะเอาคลิปนี้ลง แต่ถ้ามันดังมากเดี๋ยวก็จะเอาอีก ID หนึ่งเล่นแทนนะฮะ แต่คงจะต้องเป็นวันหน้า <laughs> นี่โอเคเรียบร้อยนะฮะ คือผมสมัคร2 ID ไว้กันตายเลยอ่ะ คือแบบถ้าสมมุติอีก1 ID เล่นแล้วแบบภาพเสียก็ใช้อีก1 ID เราจะไปดักเติ้นหวาวที่หุบเขาเหี่ยว เขาจะต้องชดใช้เรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องจัดการทหารของเขาก่อน ลองหลบศัตรูแล้วสวนกลับดู โอเค นี่เขาก็สอนทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ๋อ นี่สอนใช้ skill เยี่ยมมาก เราไปจัดการเติ้นหวาวกันเถอะ ชื่อจีนมาก โอเคไปกันฮะโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ไปกดอัปเกรดของมา เราเข้ามาที่หุบเขาเหยี่ยวได้แล้วเติ้งเหลามันมั่นใจเกินไปเขาคิดว่าเราจะออกจากป่าไผ่ไปไม่ได้ เราได้เปรียบตรงนี้แหละก่อนอื่นเราจะต้องสู้กับองครักษ์ของเติ้งเหลาจากนั้นเราก็แอบโจมตีเขา ใจเย็นๆนี่คือแผนการของเราอย่างแรกเราจะต้องกำจัดองครักษ์ของเขาเสียก่อนแล้วค่อยโจมตีเติ้งเหลา โอเคหุบเขาเหยี่ยวนะฮะ ก็กำจัดองครักษ์ของเติ้งเหลานะครับจากที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับ มาชิวๆนี่เดี๋ยวจบ <laughs> แชปที่มันคัดไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วไปนอนก่อนนะ <laughs> แม่คือผมเปิดไอ้รูปดูก็5 ทุ่มแล้วออกกำลังกายไปเสร็จก็แบบโอ้ยมีคนเข้ามาดูอ่ะจังหวะนี้ต้องทำตามสัญญาแล้วไอ้ประมาณนี้นะฮะ แม่จู่ๆก็มีกำลังใจไป เจ้า อุ้ยโดนทุ่ม เขาจะไม่เปิดไว้ผมเลยเหรอโอ้โหทุ่ม2 รอบด้วย เดี๋ยวชูเกอร์เจ็บปวดแล้วอย่าพึ่งเฮ้อ ไปละ มีดอันนี้ผมนึกว่ามันจะแบบฟันไกลนิดนึงแต่มันไม่ค่อยไกลอ่ะเวลาถอยหลังแล้วตีอ่ะ แหมอุ้ยหัว <laughs> โคตรแรงกดค้างอ่ะ เรียบร้อยไปเฝ้าโลกหน้าเลย <laughs> อุ้ยแรงจริงฮะ แรงจ้าด มายกที่2ของเรานะฮะนักสู้ตะวัน มาอุ้ย ใช้ได้ Come on man Come on bro เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ยพลาดโนเฮ้ยหลบได้ <laughs> โคตรฟุกเลย ตรงนี้ผมเสียเปรียบมากเลยอ่ะผมติดมุม เขาอุ้ย เอ้ยชาโดทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ใส่ชุดที่มันมี <laughs> ไม่ได้ใส่ชุดที่มันมีชาโดมาด้วยสิประเด็นโอ้เสียดายฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาอัปเกรดใส่ใหม่ หัวแตก บายบายพี่ เยี่ยม <laughs> ปราบได้อย่างง่ายดายนะฮะ เยี่ยมไปเลย เฮ้ยเวลจะเวล2ละ นึกถึงตอนตัวเองเล่นแรกๆอ่ะ เรียบร้อยนะฮะ เราต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังถึงแม้เติ้นหวาจะเป็นพวกขี้อวดฝีมือแต่เขาก็มีฝีมือฉกาจข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาก่อน ว้าว ชอบเกมเราไหมเอาไว้ทีหลังแล้วกัน <laughs> โอเคฮะมาต่อเลยเจ้ามาทำอะไรที่นี่เจ้าโค่นทหารฝีมือเอกของข้าได้ยังไง เจ้ายังไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของวีเจียนถึงเวลาที่เจ้าจะต้องได้รับโทษแล้วเจ็บหน่อยนะที่นักรบหน้าใหม่จะเอาชนะเจ้าได้นะ งอ มาฮะยกที่หนึ่ง เติ้งเหลา ปะเฮ้ยนี่นะเหรอล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ดูถูกฝีมือไปแล้วฮัลโหล โอ้โหเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกรีบเกินพี่ด่วนสรุปเกินไปแล้ว แม่ สับ <laughs> มาดิ come on man โอ้ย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  หัวแตก อย่ามาขวางทางข้า <laughs> เยี่ยมไปเลย หัวแตกเอ้ยอุ้ยมังกร แม่เจ้านี่แหละสิ่งที่ผมกลัวที่สุด <laughs> ของไอ้ดาบเนี่ยนักรบเงาวีเจียนงั้นหรือ นี่ รอชาโดอ่ะมาอูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันนะฮะโอ้โหผมอัดโดนอัดมุมด้วยประเด็น คิติข้อโดนหัวพอดี โชคดีไปนะฮะ มาเอเติ้ลเหวา อุ้ยไม่ทัน ได้อยู่ได้อยู่ พยายามรักษาเวลาไว้นะฮะ คือตอนนี้ผมรนมากเลยเพราะว่าอยากจะนอนนะแต่ประเด็นคือ <laughs> ต้องเอาให้จบตัวนี้ก่อน แม่กดไปมั่วๆไปนะฮะชนะแน่นอนชนะแน่นอนชนะแน่นอนเอ้ยได้อยู่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่สมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้ นี่ ชูเลอร์ win ไปหนึ่งรอบแล้วเย้ มาฮะยกที่2ชูเลอร์ vs เติ้งเหลา Come on เจ้าจะเป็นเขตหนึ่งของไดนาตี้อ้าว มันจะมาชิดเขตวิเจียนนะฮะ ไม่ถึงอ่ะ ดาบมันฟันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ แบบถ้าถอยหลังฟันนะ มันไม่ใช่ดาบยาวอ่ะ ผมชินมาจากดาบยาวอ่ะที่แบบมันจะหมุนหมุนนะหมุนตัวหนึ่งครั้งแล้วฟันอ่ะอันนั้นน่ะฟันไกลจริง จะหมุนเหรอจ๊ะ โอ้ดาบเราแทบไม่เข้าเลยคุณพี่ เอื้อ เนี่ยดาบเรามันจะเริ่มไม่ค่อยแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ชาโดพร้อมแล้ว อัดมุมจังหวะนี้แหละค้างค้างกดค้างทันไหมวะ เอ้ยได้อยู่โอ้โอ้เจ็บเจ็บ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันถอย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 ทันไหมวะทันไหมวะ อุ้ยนิดเดียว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 ขอเหอะขอเหอะขอเหอะเอ้ยได้ฮะ สวยงามสวยงาม สวยงามมากยกสุดท้ายนะฮะ เยี่ยมไปเลย ยกที่3ชูเลอร์ vs เติ้งเหลา มา fight เฮ้อ มาดิโจมตีครั้งแรก first blood แล้วไงอ่ะคิดว่ากลัวเหรอ เนี่ยผมชอบวีเจียนตรงนี้แบบมันตีค้างแบบบล็อกการโจมตีได้นิดนึงอ่ะแล้วเราโจมตีสวนกลับได้อ่ะ อุ้ยผมติดมุมเสียเปรียบมากเลย โอเคเคาะมันค่อยๆเคาะมันอุ้ยไม่ถึง บ้าจริงอย่าเอ้ยมัน shadow โคตรไวเลยคุณพี่ใจเย็นนะ เอ้ยหัวแตก ใจเย็นนะพี่อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกล้มไปก่อนล้มไปก่อน <laughs> ล้มไปอย่างนั้นแหละ ล้มไปล้มไปอย่าลุกเกมนี้อย่าลุกเว้ยหนีเฮ้ย ไม่ทันน่ะ ถ้าผมทำให้มันไม่ลุกได้แบบเมื่อกี้แม่งจะเป็นอะไรที่ perfect นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้เว้ย นี่แหละฮะดูถูกคู่ต่อสู้งั้นหรือ เดี๋ยว ถอยก่อน <laughs> ถอยไม่ทันนะอ่ะบวกอย่างเดียวเลยเลือดเราเยอะนะฮะ ชาโดพร้อมแล้วเก็บไว้ก่อนดีไหมย่ออีกรอบเดียว เรียบร้อย เป็นคอมโบที่สวยงาม นี่แหละฮะ <laughs> ประมาทคู่ต่อสู้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความชิบหาย <laughs> อ้าว เสร็จแล้ว โอ้ฝนหยุดตกตอนที่ผมอัดคลิปนี้เสร็จพอดีนะฮะทุกคนดู <laughs> เยี่ยมไปเลยแต่มันปล่อยๆอยู่ ออกไปจากที่นี่ซะเติ่งว้าวแล้วไปบอกจักรพรรดิของเจ้าด้วยว่าทหารวีเจียนหนึ่งชีวิตจะต้องแลกกับทหารไดนาตี้ถึง10 ศพ โอ้ย จักรพรรดิไม่รู้เห็นอะไรเรื่องนี้เชื่อข้าเถอะ หุบปากได้มาสอบปากคำนางแล้วกลับไปที่ค่ายของเราโอเคสำหรับ part นี้ผมในการโอเคขอจากเพียงแค่นี้ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปครับบ๊ายบาย